สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เราอยู่ไสนี่หลิว
เขาอยู่บ้านอิหยังล่ะ
เรามาให้กำลังใจน้องเดียค่ะ พี่น้องค่ะ อีสานนครศิลป์เปิดฤดูกาล จอดรถอยู่หน้าถนนบักไกลหนึ่งค่ะ พี่น้องย่างขึ้นโนนว่ามึงรถหลายหลายเขาเจ้าสวนออก
ฝากถึงเดียนัชชา
รถก็เลย ก็เลยสวนเขาบ่ได้เรา
ขอยาแก้ปวดขาด้วยค่ะ
เราสวนเขาบ่ได้ก็เลยได้ย่างมาพี่น้อง พู้นน่ะเวทีอยู่พู้นน่ะ <laughs> คือไกลแท้ พวก พวกหนูว่า อั่น จอดใกล้แล้วเดะ มันมีรถที่อยู่ไกลกว่านี้อีก เบิ่งเอา เขาเจ้ามาจั่งใดเอา ป๊าด สุดยอดเนาะ สมหน้าสมตาอีสานนครศิลป์เนาะหลิว พู้นน่ะ พู้นน่ะ
เนี่ยเขาต้องเอารถมาจอด
นางเอกสาว นางเอกคือกันเดะเดี๋ยวนี้พู้นน่ะ โอ้ย นางเอกนางเอก
นี่เขากำลังโชว์ฟินาเล่หรือเปล่า
ป๊าด รถมึง
เวทีอยู่คุณนะ
<laughs> เวทีอยู่ไกลมากอ่ะ
ถามแน่ย่างจังไหนเอาย้ำเหมือเหนียว
ตีสาวแสนสนเอาอันนี้กันยังว่ายางยางขึ้นโน่นตอนกลับไหลลงเลย
ย่างขึ้นค่อย มึงเอาพากันย่างขึ้นค่อย เออ
พี่เงาสิ
เก่งเลย
โอ้ย กิ่งได้อยู่บางหุ่นแต่ละคน
ได้ ได้นิด
พี่ก็ยังก่อน
อ๋อ บ่ได้ว่าหยังเดะล่ะ <laughs> แหม สมหน้าสมตา สมซาสมลือเนาะ
เขาหูว่าว่าเข้ากับนางเอกด้วยเนี่ย
นางเอกหยัง นางเอกหยังล่ะ
นางเอกฟื้อ
เขารับเชิญอยู่บ่มื้อนี้รึจั่งใด รับเชิญบ่นางเอก
รับเชิญมาหลังห้านค่ะ
<laughs> ปื๊ด ไปโยกเข้ามานี่ก็ยังได้เลยนะนี่
เพลงบบริขสิทธิ์เด้เนาะ
บ่รู้ว่ะ <laughs> ถ่ายไปก่อนเราค่อยว่ากัน พี่น้องพาย่างไปเบิ่งหมอลำบรรยากาศ เดินแบบว่าไกลมาก เราซ้อมเสร็จประมาณห้าทุ่ม ไปอาบน้ำแล้วก็มาฮอดนี่ ตอนนี้ประมาณตีหนึ่ง เอ่อ มาหาน้องคราวเดียวว่ามาให้กำลังใจแล้วก็ว่าสิเมือค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้อยู่โดนเพราะว่ามื้ออื่นเช้าซ้อมแต่เช้าสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ หมอลำไปซ้อม แดนเซอร์นัดกี่โมงพรุ่งนี้
นัด บ่ายสาม
แดนเซอร์นัดบ่ายสาม แต่ว่าหลิวก็มาพร้อมอันนี้เพราะว่ามาซ้อมลำเรื่องค่ะพี่น้อง มาสิบเอ็ดโมงครึ่งคือเก่า ก็สิหนักแหน่จักหน่อยสำหรับที่ว่าทั้งแดนทั้งอั่นขึ้นฉากเนาะค่ะ ก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ซื้อบัตรเข้าดูกลุ่มปิดได้นะคะสำหรับผู้ใดที่บ่ได้มาหน้าเวทีร้อยยี่สิบเก้าบาท ผู้ใดมาหน้าร้านได้แฮ่งดีค่ะ มาให้กำลังใจกันหลายหลายเด้อวันที่สิบเอ็ดตุลา เต็มที่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออย่าง
อั่นเทิงสานสัมพันธ์ก็ต้องสานสัมพันธ์เดะพี่น้อง เราก็ต้องทำการตลาด เออ มาสานสัมพันธ์ระหว่าง ระหว่างแต่ละวงเนาะ เออ มาให้กำลังใจหมู่วงนั้นวงนี้ มื้อใดมีโอกาสไปได้ก็ไป มา ได้มาอีสานนครศิลป์ญ้อนว่า อั่น มันอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ อั่น หอพัก ขอนแก่น โอ้ เสียงดีแท้เนาะ ลูกหวีดก็ได้ มา ขอนแก่นมันใกล้แถวบ้านเรา แถวบ้านแพงเราก็เลยได้โอกาสมานะคะ ป๊าด พี่น้อง คนหลายคัก สะออน เบิ่งหม้องจอดรถ บ่ได้ถ่ายตั้งแต่ถนนนั่นดำให้เบิ่งถนนใหญ่แหมพี่น้อง เขาเจ้าจอดเรียงไปฮอดพู้นเลยเดะ เบิ่งในนี้ก็จอดเต็มอีกเอ้า ถือว่ามื้อนี้ได้โอกาสดีมาให้กำลังใจน้องเดียพู้นน่ะ มอไซค์ก็เต็ม แม่ม เขาเจ้า อั่น พู้นน่ะ ไป ไปหลังร้านไส เราต้องย่างเข้าทางใดนี่หลังร้าน เราจะไปหลังเวทีอาจจะไม่ได้ไปดูหน้าเวที มื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งเดะค่ะ เพราะว่าต้องฟ้าวเมือบ้าน อาจสิบ่ได้มีคลิปหน้าเวทีให้เห็น เพราะว่าเราจะไปหลังเวทีหาน้องเดีย ไปให้กำลังใจแล้วก็เว้ากันนิดหน่อยแล้วก็เมือ เพราะว่าน้องก็ต้องทำหน้าที่ขึ้นโชว์ต่อไป แหม มอไซค์ก็จอดเต็มพี่น้อง ปื๊ด ปืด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 ไฟแหม มาใจตึบตึบอยากเต้นหน้าร้านแท้เนาะบาดเนี่ย หน้าที่ก็ต้องทำค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เดิกบ่ได้หมอลำก็อยากอยู่ โอ๊ย จักจั่งใดเนาะ เออ อดเอา อดเอา โอ้ กำลังขึ้น ฉากพอดี ใช่ไหม กำลังลำเรื่องฉากแรก แม่นค่ะ ก็ต้องรอนางลงมาอีก ฉากแรก น้องเดียขึ้นฉากแรกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาจะเข้าหลังฮ้าน บ่ได้เข้าหน้าฮ้าน ถือว่าได้พ่อพ่อแม่แม่ อั่น มาย่างเบิ่งไปนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งผ่านกล้องไปเหมือนได้มาเดินงานนำกัน ว้าย ใครเนี่ย น่าคุ้นจังเลย เอ้ย เจ๊ต่อ แดนลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง เต้นใส่กัน เออน่ะ เออน่ะ เป็นแดนอยู่หม้องใดก็แดน
ถ้าว่างถ้าไม่ได้ซ่อมก็จะไปเมือง
จากแล้วอยู่วงใดยังบ่รู้เลย
แม่จะไปที่เก่าไม่สวย
เรามีงานเต้นแหม
ไปกางเต็นท์ให้หน่อย
บ่มีคนกางเต็นท์ให้เพราะว่ายายต่อบ่อยู่แล้ว เลากางเต็นท์ดี
ถ่ายข้อกลางเต้นอยู่บ่
อ่า
มันมาไทยอะไร
เอาไปไปไป ไป ไปจังใด
พี่เดีย
แม่นเขาบ่ได้เข้าหน้าฮ้าน
หิวอ่ะ
หิวแล้ว
หรือว่าเราจะเข้าไหม
เข้าไหม ไปให้หน้าเวทีไหม
เข้าไหมเอาไปให้ติ๊บนาง
เออ จะได้กลับไวๆ
ให้ติ๊บแล้วก็กลับแม่นบ่
อ่ะ มาต่อพี่น้องค่ะว่าหันปรึกษาหารือกันอยู่ว่าเสียวจังใดเพราะว่ามาฮอดแล้วน้องเดียขึ้นฉากแรกพอดีก็เลยว่าย้านท่าโดนกว่านางสิลงฉาก เลยว่ารึสิซื้อบัตรเข้าไปแล้วไปให้ทิปหน้าเวทีรึจั่งใดน้อค่ะ ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวลองรอดูก่อน เพราะว่าคันซื้อบัตรก็ต้องอยู่โดนเดะมันจั่งคุ้มแม่นบ่ล่ะ เออ ก็ว่าบ่อยากซื้อบัตรเข้าว่าบ่อยากอยู่โดน เข้าก็สิได้อยู่โดนอีก เอาฟ้อนฟ้อนอยู่นี่ก็ได้ดอก ถือว่าคุ้มแล้วล่ะมาฮอดแล้ว เออ เบิ่งให้เบิ่งเวที ขนาดตีหนึ่งกว่าแล้วอะพี่น้อง คนยังอั่น เข้าเรื่อยๆอยู่เลย เป็นหมอลำที่ไม่ใช่สายแบบว่าหมอลำขนาดนั้น <laughs> เราก็เลย เราก็เลยแบบว่าบ่ได้อยากซื้อบัตรเข้าไปพี่น้อง เทิงว่าอยากฟ้าวกลับไปนอนมื้ออื่นย้านบ่ตื่น พี่น้องคะก็เลยเป็นแบบว่า คิด คิดหลายหั้นนะ เออ เอาพี่น้อง จั่งค่อยเบิ่งบรรยากาศตอนที่ไปเจอกับน้องเดียค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า ถ่ายรูปแหน่ถ่ายปกแหน่ หนึ่ง สอง โอเค